เราเล่นจริงๆครับต้องขออภัยจริงๆ โอ้ตอนนี้เมืองสามก็ยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลูกเกมก็สูสีครับ
ไปเลยไปยืนของมูลดิ ได้เลยสามเหลี่ยมเลย เอ็มไม่ต้องสูงเอ็ม เอ็มไม่ต้องสูงเพราะหน้าที่แมนมัน แมนมาทำไม ไปข้ามไปข้ามไปเลยจริงเลย เออ แมนแมนแมนเล่นบอล
พี่พวกพี่แมนมอง
ระวังระวังดูเอ็ม เอ็มมั่วแล้ว มั่วแล้ว
โอ้โหลูกนี้ลูกมาว่าไงครับยิงไปติดประตูครับ ลูกนี้ยังแย่งอยู่กลางสนาม ลูกนี้ว่าไงครับ เมืองสามได้บอลอยู่ จ่ายออกมาโดนสกัดออกมาลูกนี้หลุดมาโดยเจ้าแมนครับ เจ้าแมนลื่นไปลูกนี้ต้องระวังด้วยครับ โอ้บอลนี่โต้กันไปโต้กันมาอยู่กลางสนามครับจังหวะสุดท้ายยังไม่ค่อยดี